สวัสดีทุกคนต่อเลยนะคือแล้วอะของมาติดต่อกันส่งมาพร้อมกันแหละอันนั่นแหละก็คือเพิ่งว่าส่งเมื่อกี้เลยอีดอก ก็คือส่งเร็วก็สั่งวันเดียวกันนะก็ยังให้มันส่งช้าเนี่ย คือของใหญ่มากคือ มาดูพร้อมกันเลยนะว่ามันคืออะไร เออโง่แล้วหนึ่งนี่ไง มึงคือของกล่องใหญ่มาก หุยอะไรอ่ะ แต่รู้อยู่แล้วแหละไม่ตื่นเต้นขนาดนั้นแหละรู้อยู่แล้วอีดอก เจอแล้วอ่ะ อยากจะลงวันเดียวกันนะแบบคลิปอันเนี้ยอยากลงวันเดียวกันนะแต่แบบมันจะไม่มีคลิปอะไรลงแล้วไงก็เลยแบบลงช้าๆนิดนึงประมาณสองสองสองสามวันหรือไม่ก็ หนึ่งวันอะประมาณนั้นอะอีดอก จะไม่มีคลิปจะลงแล้วเพราะว่าขี้เกียจทำ ก็ ก็แกะของอะใช่ไหมคำว่ารายการแกะของก็คือรายการที่กูซื้อนั่นแหละ เป็นรายการที่แบบไม่มีอะไรมากก็แค่กูซื้ออะไรของนั้นนี่จ้า โอ้ใหญ่มาก เจ๊แล้วนี่มึงมันคือ โต๊ะมึงคือโต๊ะอะมึง มันคือโต๊ะแบบ อย่างเงี้ยกูสั่งใหญ่ไซส์ใหญ่สุดเลยนะ โอ้มึง เออเออของ แต่ก็คือโฟ การห่อของก็นั่นแหละโฟมหักอีดอก เข้ามาก็โฟมหักแต่ไม่เป็นไรค่ะเพราะเราไม่ได้เครียดอะไรขนาดนั้น นี่ก็คือแบบประกอบมาก่อนเนาะ คือแบบ กูกูหวังว่ามันจะสวยนะเอาตรงๆนะ กูหมุนผิดเปล่าวะ อ๋อกูหมุนผิดอีดอกกูหมุนผิดอ่ะแม่ แล้วหมุนด้านนี้วะ เอาหมุนด้านนี้อีสัตว์ อีเหี้ย ต้องหมุนให้แน่นๆต้องหมุนเอียงหน่อย อืม วันนี้ นี่เลยมึงแน่นมาก เจอแล้วอ่ะอยากเอาของเนี้ยอยากไปแบบ เป็นช่วงแบบทำความจัดห้องอีกแล้ว อี พี สองเว้ยคือแบบ อยากจะเอาอันเนี้ยโต๊ะเนี้ยไปแกะตอน พวกของพวกเนี้ย เจอแล้วจะไม่มีรายการแบบแกะของนี่นะคือแบบ มันเรียนไงก็เลยไม่มีเวลาว่างก็เลยเอาไปแกะของมาแบบเออว่าเราซื้ออะไรมาบ้างในช่วงยุคโควิดเนาะก็เป็นช่วงที่อีตู่บริหารได้เหี้ยมันเหี้ยอยู่แล้วแหละเหี้ยมาตั้งแต่ตอนแต่ไหนแต่ไรแล้วแหละ นี่เนาะ เนี่ยมึงคือมึงอยู่ นะ มึงก็ไม่รู้ละ ของนะห่อก็ก็โอเคก็คือผมอะแต่ก็ไม่เป็นไรไงมันโอเคก็คือก็ยังให้อยู่เหมือนเดิมคือของดีเนาะได้เนาะ นี่นี่นี่ดีมาก นี่มึงไปแล้ว มึงบอกห้องกูมา นี่จ้า เว้ยไอ้เหมาะกับโคมอะไรอย่างนั้นคือเหมาะมากแต่แล้วอยาก สั่งอีกร้านหนึ่งนะอุ้ยพูดได้เหรอ แล้วอยากสั่งอีกร้านหนึ่งเพราะว่าแบบมันสีเหลืองมันจะน่าจะเข้าอยู่แต่คือแบบสีขาวน่าจะเข้ากับสีห้องในตอนนี้เนาะเพราะมันน่าจะสวยกว่าอย่างนั้น นะ ยังไงไอ้อันเนี้ยที่กูเคยรีวิวอะทุกคนไปถามไม่ดูคลิปนี้นะเพิ่งลงไม่กี่นาทีเองอะอีดอก นี่กูอยากรู้ว่ามันเป็นยังไงถ้าตั้งบนโต๊ะมันจะสวยไหม อืมสวยอะ แล้วคือของส่งของวันเดียวกันเนาะรีวิวแล้วเนาะก็รีวิวที่กูซื้อของนั่นแหละอีดอก ก็ร้านนี้แต่เราจะขึ้นในนั้นตรงนี้ ไปซื้อกันได้เลยนะก็ราคาก็สมมาตรฐานเพราะว่ามันก็โอเคอะ ก็จบกันแค่นี้แล้วก็เจอกันใน อี พี ต่อไปต่อต่อไปเนาะกับแกะของ แค่นี้ จบแค่นี้แหละบายเจอกันอีพีหน้าและขออีตู่ออกอีตัด